MicroStrategy จ้างวิศวกรพัฒนา Bitcoin Lightning Network สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody กับผม เจอกันแบบนี้ทุกวันครับ8โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ รายงานจาก Adelaide South Australia ครับผม ก็ต้อนรับทุกคนนะฮะที่ติดตามข่าวสาร Cryptocurrency ครับผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงต้อนรับน้องใหม่ทุกคนที่เพิ่งเข้ามา วงการนี้ด้วยนะครับ
Was planning to go to Colombia as well.
วันนี้มีข่าวครับเกี่ยวกับ MicroStrategy อีกแล้วนะครับ
So
เกี่ยว กับ Bitcoin นะฮะทำไมหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมช่องนี้นี่พูดถึงแต่
I stopped later.
Bitcoin เยอะมาก เพราะอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยอยากจะส่งเสริมให้คนสนใจในเรื่องของความยั่งยืนของ cryptocurrency ครับก็คือ Bitcoin นะหรือว่าเหรียญหลักๆอย่าง Ethereum นะฮะหรือโปรเจกต์ที่มันเป็นหลักๆนะครับ
Canada is more expensive too.
ไม่ได้ แบบว่า
I don't remember when I was paying buying, but
ขยันกาวเหรียญมีมหรืออะไรก็ตามนะฮะฉะนั้นเนี่ย
isn't it?
ก็จะให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin เยอะหน่อยนะ
So we live in Sulawesi, 2 or 3 seasons Sulawesi
ครับ MicroStrategy ครับประกาศจ้างวิศวกร
buying.
ซอฟต์แวร์ครับสำหรับพัฒนา
But in Canada, no.
Bitcoin Lightning Network แล้วนะครับ
Then we live in that 5 years and working with overtime.
ก็
It's actually
Lightning Network ครับอาจซบเซาเป็นอย่างมากครับเนื่องจาก
more money
การชะลอตัวของตลาดคริปโตในวงกว้างครับแต่ว่า
than Brazil, you know.
MicroStrategy นะฮะ กำลังวางเดิม
So we live more plus
พันครั้งใหญ่ ครับ
we have more jobs that
ก็ทางบริษัทนะฮะก็บริษัทซอฟต์แวร์ชื่อดังเนี่ยกำลังมองหาการจ้าง
But when we was living, like working lately,
วิศวกร ซอฟต์แวร์ครับเพื่อพัฒนาแพลตฟอร์ม
was going to different
SaaS ครับบน Lightning Network ครับสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่ Michael Saylor ครับอดีต CEO ของ MicroStrategy ครับได้ก้าวลงจากตำแหน่งนะครับตามรายงานครับบริษัทได้โฆษณางานตำแหน่งใหม่ด้วยนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีประสบการณ์ครับสำหรับแพลตฟอร์มใหม่ที่จะได้รับการพัฒนาจากองค์กรเพื่อโซลูชันนวัตกรรมนะฮะเพื่อความท้าทายด้านความปลอดภัยในโลกไซเบอร์แล้วก็อีคอมเมิร์ซครับโดยคุณสมบัติของนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับนั้นจะต้องรับผิดชอบในส่วนการสร้างโซลูชันซอฟต์แวร์ที่ใช้ Bitcoin Blockchain ครับแล้วก็ Lightning Network ครับหรือว่าเทคโนโลยีการเงินแบบกระจายอำนาจอื่นๆการมีส่วนร่วมใน Bitcoin Core IND แล้วก็ Crypto ครับและโครงการ Open Source ขนาดใหญ่อื่นๆด้วยนะครับ MicroStrategy ครับเป็นหนึ่งในผู้ถือ BTC นะที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ได้ถือครองไว้สูงถึง 130,000 BTC นะฮะนับตั้งแต่กระโดดเข้าสู่ตลาดในปี 2020 ครับผมตำแหน่งงานว่างมาหลายสัปดาห์นะหลังจาก Michael Saylor ครับเปิดเผยว่ากำลังทำงานเกี่ยวกับแอปพลิเคชันระดับองค์กรของโซลูชันการปรับขนาด Layer 2 นะครับซึ่งเขากล่าวนะครับว่า MicroStrategy ครับมีโครงการ R&D บางโครงการที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ซึ่งเรากำลังดำเนินการเกี่ยวกับแอปพลิเคชันระดับองค์กรของ Lightning ครับก็เมื่อเร็วๆนี้เนี่ย Saylor เนี่ยก้าวลงจากตำแหน่ง CEO ของ MicroStrategy นะครับแล้วก็เปลี่ยนบทบาทจากบทบาทร่วมของเขาในฐานะประธานและ CEO เป็นครั้งแรกครับนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทเมื่อ 3 ทศวรรษที่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับบริษัท MicroStrategy ครับกำลังประสบปัญหาการด้อยค่าของสินทรัพย์ดิจิทัลครับโดยมูลค่าลดลงกว่า 917 ล้านดอลลาร์ครับตามผลประกอบการทางการเงินในไตรมาสที่ 2 ครับเนื่องจากราคาของ Bitcoin เนี่ยลดลงกว่า 65% ครับนับตั้งแต่จุดสูงสุดครับผม ก็ถือเป็นองค์กรที่เชื่อมั่นใน Bitcoin มาตลอดนะครับไม่ว่ามันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นก็ตามนะฮะ ก็ไม่รู้สิเราต้องเชื่อถือในวิสัยทัศน์ของ Michael Saylor หรือเปล่านะครับแต่ว่า องค์กรใหญ่ขนาดนี้เขากล้าที่จะทุ่มใน Bitcoin ขนาดนี้ผมว่ามันต้องมีนัยสำคัญอะไรอย่างแน่นอนนะฮะฉะนั้นเนี่ยใครที่ สนใจในเรื่องของ Bitcoin นะหรือว่ายังตามอยู่ยังถืออยู่ก็อยากให้มีความมั่นใจนะเพราะในเมื่อ ยักษ์ใหญ่เขายังกล้าแล้วทำไมเราจะไม่แบบสนใจมันใช่ไหมครับก็หวังว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวที่เป็นประโยชน์กับคุณนะฮะยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ ช่วย support ช่องนี้อย่างเป็นทางการได้โดยการกดปุ่มจอยนะครับ ก็กดปุ๊บนะคุณเป็น member ได้เลยเลือกเลยฮะจะเปย์แบบรายเดือนยังไงฮะจะเป็นแฟน big fan super exclusive fan ก็ได้เลยตามใจคุณนะครับ หรืออยากจะโอนมาเป็นเงินบาทง่ายๆเลยก็ได้ฮะที่ True Money Wallet แล้วก็ที่ KBank ฮะที่ขึ้นไว้นี่แล้วนะครับผมอยากโอนเป็น USDT หรือว่า BUSD ก็ทำได้เช่นกันครับแค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้จะมี wallet address ให้ไว้แล้ว Copy แล้วโอนได้เลยนะครับคุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับรับรองว่าไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนนะแค่กดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะกด1ครั้งพอถ้าเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำใครไม่เคยกดกดได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ